โอ้ ผมดูแล้ว เราเล่น evade ครับ ไปเลย ไปเลย โอ้ รอแป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้ว
เอ้ย เราอยู่ที่ไหนนี่ บลูแรปเตอร์ เราต้องหาที่แอบก่อน
อ้าว ใครเปิดประตู
เอา ติด
Oh my God.
ติด
Oh my God.
ฉันติด ออกมาไม่ได้แล้ว เออ ออกมาได้แล้ว เย้ โอ้ ใครเปิดประตู เพื่อน
นายเป็นคนเปิดประตูใช่ไหม
ไม่ตายด้วย ฉันเป็นอมตะ เออ คือ ตกใจหมด เสียงอะไรเนี่ย ต้องการท่านี้ ต้องเวล 25 ซึ่ง
ผมจะฟาร์มเรื่อยๆ
เกมโก เออ ค่อยเท่หน่อย เคเจ เออ เคเจ ถ้าชุดนี้เท่หน่อย เออ แบบนี้เท่
บอกให้เอาด่านนี้ได้ไหม ด่านนี้อ่ะ โอ้ มีกันเลือกกันสามคนเอง
โอ้โห มาเกิดตรงนี้ซะด้วย ต้องหาต้นไม้สักที่หนึ่ง ใช่ไหม ด่านนี้มีต้นไม้ป่ะ ไม่น่ามี ฉันหวังว่าฉันจะตายในอีกไม่ช้า ใช่แล้ว ฉันก็กำลังจะตายอีกไม่ช้า เพราะมันกระตุกกระตุก มาแล้ว เกิดแล้ว ยอดที่ครบ 1 ล้านนาที
Communist target acquired.
เออ แป๊บเดียว เพื่อนตายไวมาก รอด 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 จุด รอด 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 ไปเพื่อน ไป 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 ใช้ได้ แต่อย่าเพิ่งใช้ตอนนี้ ต้องไปใช้ด่านนู้น ไป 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 โซนิกมาอะไรตรงนี้ ไป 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 เพื่อนไม่ได้บอก เพื่อนไม่ได้ตั้งให้เด็ก เอ้า
เราช่วยไม่ทัน โซนิกก็วิ่งไวไว ใครจะ ฮะ ใครเอารถมาขับเนี่ย
โอ้โห รถซิ่งให้ด้วย อีกแป๊บเดียวก็ชนะแล้วอ่ะ ในทดสอบ เอ้า ขึ้นไม่ได้ เออ ดีไง มีทางเข้า ว้าว สองชั้น เอามาทำไมเนี่ยตั้งหลายชั้น ไป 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 หนี อยู่จุดเดิมนี่นะ โอ้โหเห็นผีไหม เห็นผีใช่ไหม ผีมาอย่างเยอะเลย
Ain't you Daniel B?
Among Us โอ้โหแกโอ้โห
สไลด์ยิ่งกว่าโรนัลโด้
วันนี้เจเจจะมารอดจากผีร้ายให้ดูนะ เคเจนี่เก่งที่สุดในโลกเลยนะเคเจมาเปิดโลก เรียบร้อยแล้วไป โอ้โห ต้องปิดอีกชั้นหนึ่ง ขังเพื่อนถือ ฮอก เด็ด ฟิต ไม่น่าปรับเป็นอังกฤษเลย โอ้ โอ้โห เป็นก้อนหินเป็นก้อนหิน เจอตัวอะไรเนี่ย
ก้อนหินเลย
โอ้ลงคลิปพอดีเลย ค่อย เย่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 ขอบคุณมากเพื่อน
Use your brain!
ไปไปไป
Use your brain! Use your brain!
รอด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 เถอะได้โปรดได้โปรดขอรอดขอรอดเออ
Use your brain! Use your brain! Use your brain! The thing in your head!
เคเจนี่รับหน้าที่เป็นพนักงานช่วยเหลือคนเลยนะ โอ้ยโหดมาก
Use your brain! Use your brain! Use your brain! The thing in your head! Use it!
เอาตายแล้วเหรอ ฮะ โอ้โห โลกเลย47 บาทโอ้โหโคตรน้อย เพื่อน เอาด่านนี้เพื่อนอย่าเอาด่านเรามาเราไม่ชอบ Easy เอาเพื่อนตาย แอะเอาตายเลยสรุปจะลงเดช ไหนดูที่มีอะไรให้ซื้อบ้าง มีเปล่าแล้ว อยากได้ท่าที่มันเดินๆอ่ะท่านี้ รีโมทเอาวันนี้มาด้วยโอเค มันจะได้ไม่ช้าเดี๋ยวเขาจะ ไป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 โอ้
เดี๋ยวแบตมึงหมดกูก็จะเล่นกัน
จึ๊บ เฮ้ยอย่าเตะมาสิ
ไอ้พามันก็เลยไปซื้อมาม่ามาเด็กดิ
อีอี ไปไปไปเคตี้ เออ มันเจ็บไหม อะฮือ
แบตผมอยู่ได้ทั้งวัน แต่ผมไม่อยากเล่นเลยเหลือแบตผม59
ไม่ถึงจังหวัดแบบผมเต็มร้อยผมเล่นนู่นจนถึง6 โมง7 โมงจนถึง3 ทุ่มนะผ่านเนาะเราเล่นกันเนาะ
อืม
ตั้งแต่เช้าเลย5 โมง6 โมงอ่ะ
เกือบ
อันนั้นผมแค่เปิดแสง
เอ้าไม่เกี่ยวกับเปิดแสงใช่เหรอไอเจพูดมึงยังอื้ออื้ออยู่เลย
ไอ้ผาไอ้เหี้ย ผามันไปอะผามันรั่วแล้ว
งอนี้ทำไมน้องทำไม
ผาดูอะเบิร์ดดู เบิร์ดดู
อ้าว
โบ ว้าว